สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้พบพี่น้องของเรางวดหนึ่งกุมภาพันธ์นำเสนอวิ่งบนบวกล่างตัวเดียวครับ เป็นชุดที่สองชุดที่หนึ่งลงเสร็จไปแล้ว ผมจะเอาชุดที่สองไปประกบกันชุดที่สองผมได้วิ่งศูนย์ไว้ และคาดว่าน่าจะมาล่าง มาใครยังไม่เห็นชุดที่หนึ่งเข้าไปค้นหาดูครับ ได้วิ่งศูนย์วิธีทำทำยังไงพี่น้องเข้าไปดูมาครับมาดูสูตรนี้ฟังคำเตือนแล้วรับชมกันเลยดีกว่าครับ อาคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาดูสูตรและวิธีทำครับสูตรนี้ง่ายหน่อยหนึ่งแสนบวกหมื่นบวกสิบล่างบวกสิบครั้งที่สี่ผลบวก ได้เลขอะไรตัวนั้นจะเป็นตัววิ่งทันที มาครับเรามาดูกัน หนึ่งตุลาเริ่มคำนวณเลยเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกหกได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก งวดนี้วิ่งตัวเดียว วิ่งหก ได้วิ่งหก จะต้องมาบนหรือมาล่าง ได้วิ่งหกคำนวณหนึ่งตุลา สิบหกตุลาเก้าสามหนึ่งสี่สี่หกมาไหนครับมาบนหกตัวนี้ครับ ถูกวิ่งหก ต่อเลยครับทีนี้จะถึงหนึ่งตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกา เก้าบวกสามเป็นสิบสองบวกสี่เป็นสิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสาม งวดนี้ได้วิ่ง สามพี่น้องครับ วิ่งสามบนล่าง หนึ่งตุลาเริ่มคำนวณใช้หนึ่งพฤศจิการางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสี่สาม เก้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกหกสามมาไหนครับมาล่างตัวนี้ เราถูกวิ่งสามล่างต่อเลยครับทีนี้พี่น้องครับหนึ่งพฤศจิใช้สิบหกพฤศจิ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็คือวิ่งหนึ่งพี่น้องครับงวดนี้ วิ่งตัวเดียวบนล่างของเราคือวิ่งหนึ่งครับ มาดูครับหนึ่งพฤศจิกาคำนวณใช้สิบหก ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์สองตัวล่างออกหนึ่งสี่มาไหนครับเมื่อหนึ่งตัวนี้ มาล่างครับออกหนึ่งสี่ ล่างสองงวดติดแล้วนะครับต่อครับ สิบหกพฤศจิกาใช้หนึ่งธันวาห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด งวดนี้วิ่งเจ็ดครับเราได้วิ่งตัวเดียวก็คือวิ่งเลขเจ็ดบนล่าง และผลที่ออกครับ สิบหกพฤศจิกาใช้หนึ่งธันวาสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดสองตัวล่างออกเก้าหนึ่ง เราได้วิ่งเจ็ดมาไหนครับมาวิ่งบนมาถูกบนเจ็ดครับ โอเคครับต่อเลยครับหนึ่งธันวาใช้สิบหกธันวาพี่น้องครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า เราได้วิ่ง บนล่างคือห้า เราจะนำห้าตัวนี้ไปใช้งวดวันที่สิบหกธันวา และงวดนั้นออกเลยครับ สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสองตัวล่างออกแปดห้า โอ้โหตัวนี้งวดนี้มาทั้งบนมาทั้งล่างครับ มาบนมาล่าง ต่อเลยครับ สิบหกธันวาใช้สามสิบธันวาพี่น้องครับ สามบวกห้าเป็นแปด บวกแปดเป็นสิบหก บวกแปดอีกครั้งเป็นยี่สิบสี่ ได้วิ่งสี่ครับ วิ่งตัวเดียวของเรางวดนี้ก็คือวิ่งสี่ครับ คำนวณสิบหกธันวาใช้สามสิบธันวาหกสองห้าห้าห้าสี่ สองตัวล่างออกแปดเก้ามาไหนครับมาสี่บนสองตัวเลย ถูกวิ่งสี่ มาครับต่อเลย สามสิบธันวาใช้สิบเจ็ดมกราครับ หกบวกสองเป็นแปด บวกแปดเป็นสิบหก บวกห้า เป็นยี่สิบเอ็ดได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับ งวดนี้ได้วิ่งที่เลขหนึ่ง เราคำนวณจากสามสิบธันวาใช้สิบเจ็ดมกราหนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้าสองตัวล่างออกหกหนึ่ง หกหนึ่งมาไหนครับ หนึ่งมาล่างตัวนี้ครับ โอเคครับเราถูกวิ่งหนึ่งล่าง ต่อครับทีนี้จะมาถึงงวดปัจจุบันนะ เรามาดูกันครับว่ามันจะได้วิ่งอะไรพี่น้องครับ ถูกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงวด งวดที่แปด จะเดินต่อไหม คำนวณเลยครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้สิบเอาละ เอาละ ทำไมถึงพูดว่าเอาละ เพราะอะไรพี่น้องครับเพราะว่ามันได้ตัวเดียวกัน มันได้ตัวเดียวกันกับสูตรที่หนึ่งที่ผมลงก่อนหน้านี้ สูตรนี้ก็ได้วิ่งศูนย์พี่น้องครับ มันจะชนกันยังไงหรือมันจะออกศูนย์ศูนย์หรือเปล่าหรือจะมาศูนย์บนศูนย์ล่างเป็นไปได้ทั้งนั้นหรือผิดหมดทั้งสองสูตร มีอยู่แค่ สามประตูคือ ถูกบนและก็ถูกล่าง หรือผิด ออกได้สามหน้า แค่นี้ครับ อ่ะ กรณีนี้ ผมได้ตัวชนมาแบบนี้ผมเด่นที่ผมมั่นใจสูตรนี้ว่าล่าง แต่พอมาดูงวดนี้สูตรนี้นะ มันได้วิ่งหนึ่งมันออกล่างไปแล้ว มันจะมาล่างได้อีกไหม ถ้าเรามาดูงวดนี้ครับได้วิ่งหก มาหกบนมาได้วิ่งสาม มาสามล่าง วิ่งหนึ่งมาหนึ่งล่างซ้ำกันสองครั้งเหมือนกัน เราก็ขอภาวนาว่าให้มันมาล่างศูนย์ ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นล่างพี่น้องครับถ้าล่าง ศูนย์มาอยู่ในศูนย์หลักสิบนะครับ อ่าถ้ากรณีถ้าศูนย์ไม่อยู่ในหลักสิบศูนย์มาอยู่ในหลักหน่วยอันนี้ผมจะเขียนล่างก่อนนะ ล่าง ถ้าศูนย์มา ถ้าศูนย์ไม่อยู่ในหลักสิบ ตัวเลขที่ได้ก็คือตัวนี้ครับ หนึ่งสองห้าหก หนึ่ง สอง ห้า หก ถ้าหนึ่งสองห้าหกมา แต่ผมมั่นใจว่าอยู่ในหลักสิบนะครับพี่น้องครับแต่ถ้ามันมาในหลักหน่วยมันจะได้แค่นี้ ตัวที่ผมมั่นใจนี้คือผมวางไว้หลักสิบตัวนี้ชุดที่หนึ่งนะครับผมมั่นใจว่าศูนย์งวดนี้มา ล่างแต่ถ้ามันมา ถ้ามันมาล่างกรณีที่มันไม่มาในหลักสิบถ้ามาหลักหน่วยเราจะได้แค่ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้วิ่งศูนย์ นี่ครับสูตรที่สองก็ได้วิ่งศูนย์ความเป็นไปได้ที่จะมาศูนย์ศูนย์มีไหมครับ ช่วงนี้มันออกเบิ้ลเบิ้ลหามหามหรือมันจะมาศูนย์ศูนย์พี่น้องครับก็ การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลก็จะอยู่ที่พี่น้องเลยแหละครับอ่ะ ให้ศูนย์ศูนย์อืม ก็คงจะได้อยู่ประมาณนี้ครับ เพราะสูตรที่หนึ่งมันก็ได้วิ่งศูนย์สูตรที่สองก็ได้วิ่งศูนย์ โอเคพี่น้องครับ สรุปงวดนี้วิ่งชุดที่หนึ่งได้วิ่งศูนย์ วิ่งชุดที่สองได้วิ่งศูนย์มาตรงกันที่ศูนย์ใครอยากจะรูดศูนย์ได้อยู่สิบเก้าชุดใครอยากจะวิ่งก็วิ่งบนวิ่งล่างโอเคนะครับพี่น้องครับ มาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ